เศรษฐีเวลามูมูที่ไหนมูที่นี่ครับวันนี้อาจารย์แบงค์พามูมาสถานที่ลับไปแล้วที่คนสำเร็จชอบมามูกันนะครับวันนี้อยู่ที่ The berkeley Hotel นะครับใจกลางประตูน้ำเลยขึ้นชั้น 11 ออกลิฟต์ไปทางขวานะครับตรงสุดทางเลี้ยวขวาเจอท้าวพรหมมหาราช กษัตริย์แห่งเชียงแสนนะครับเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่อพยพมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ เน้นขอการงานความสำเร็จการเงินปังโคตรโคตรหลายคนไม่รู้ครับว่าองค์ท่านเนี่ยจะอยู่ในโรงแรมนึกออกไหมแต่นักท่องเที่ยวคนสำเร็จและนักธุรกิจชาวไทยมาขอกัน สถาปัตยกรรมงดงามมากๆใครได้มาพลังงานดีสุดๆมานั่งสมาธิที่นี่ก็เย็นครับแน่นอนนะครับใครที่มาอย่าลืมติดไม้ติดมือเป็นพวงมาลัยหอมๆมากราบสักการะท่านนะครับวันนี้ผมก็ขอเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันมากราบสักการะท่านขอการงานการเงินความสำเร็จให้เปี้ยงป้างไปเลยถ้าใครสำเร็จแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนอีก